인기 살려니까 뭐 전작권은 못 한다고 그러더라고요. 근데 그때 130주년 때 되게 크게 행사했었거든요. 저는 못 왔는데 막상.
ตอนนี้ต้องเรียกฉายานี้ค่ะ นินจาลิซ่า เพราะล่าสุดลิซ่าแบล็คพิงค์ตอนนี้แอบบินเงียบไปที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อย แต่จะบินแบบไหนก็ไม่สำคัญเท่ากับได้รู้ว่าลิซ่าจะเข้าร่วมงานอีเวนต์ของแบรนด์บูการีหลังจากที่ไม่ได้เข้าร่วมงานอีเวนต์มาร่วม 2 ปีกว่าแล้ว และสำหรับงานบูการีอีเดนสวนแห่งความมหัศจรรย์ มีกำหนดการของวันที่ 6 มิถุนายน เริ่มตั้งแต่เวลา 12:30 น.ถึง 17 นาฬิกาตามเวลาของประเทศฝรั่งเศส เป็นการจัดแสดงนิทรรศการอัญมณีและนาฬิกาชั้นสูงที่บูการีสโตร์และงานกาลาดินเนอร์เวลา 19 นาฬิกา ณ สถานทูตของอิตาลีในฝรั่งเศส บรรยากาศการดินเนอร์ในสถานทูตนั้นเต็มไปด้วยความหรูหราขั้นสุดค่ะ และในการ์ดก็บอกว่าการแต่งกายคือชุดราตรี ก็ไม่รู้ว่าคุณชองคริสตอฟบาบิน CEO ของบูการีจัดให้หรือเปล่าค่ะ แต่ว่าถูกใจแฟนคลับเป็นอย่างมาก และก็มีงานอีเวนต์วันที่ 7 มิถุนายน จะเป็นงาน High Jewelry Show หรือการจัดแสดงเครื่องเพชรระดับสูงค่ะ ส่วนบรรยากาศในสวน คุณบาบิน CEO ของบูการีก็ได้มาลงบรรยากาศให้ทุกคนได้ดู สวนสวยพร้อมวิวของหอไอเฟล ในมุมที่เรียกได้ว่าเป็นมุมที่สวยที่สุดอีกมุมของปารีสค่ะ และการมาปารีสครั้งนี้ มีคนตาดีแอบเห็นดีเจสเน็กหรือพี่งูได้กดไลค์ทวิตเตอร์ที่แชร์ข่าวว่าลิซ่าอยู่ที่ฝรั่งเศสตอนนี้ และตัวของพี่งูเองก็อยู่ที่ปารีสเพื่อเตรียมคอนเสิร์ตใหญ่ที่สนามปาร์คเดอะแพงซึ่งคอนเสิร์ตจะถูกจัดขึ้นในวันที่ 11 มิถุนายนนี้ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าตารางงานของลิซ่านั้นจะรวมงานการเป็นแขกรับเชิญของคอนเสิร์ต DJ Snake ด้วยหรือเปล่าค่ะ เอามาฝากกันไว้ เพื่อว่าชาวเราอาจจะได้รับเซอร์ไพรส์จากเพลง Sexy Girl ค่ะ ก็หวังว่างานอีเวนต์ครั้งนี้จะไม่มีดราม่าราบรื่น ลิซ่าสวยสุดสมมงกับที่บินไปทำงานในตำแหน่งทูตระดับโลกของแบรนด์บูการีค่ะ